สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 4 คิวครึ่งนะลูกค้าของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA 470 รุ่น 8 นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นตัวใหม่มากๆนะลูกค้าเพราะว่าถ้าจะให้เทียบมวยกับรถศูนย์บ้านเราเนี่ยลูกค้ารุ่น 8 เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก 2 รุ่นนะครับลูกค้าครับใหม่มากๆหล่อมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่รุ่นใหม่อย่างนี้รูปทรงแน่นอนมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะมีความบึกบึนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะดูหล่อดู smart ดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่บึกบึนหล่อมากๆนะครับนี่นะฮะ safety ก็จัดเต็มมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่ความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่มีบังโคลนหลังมาให้พร้อมทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็บังโคลนหลังของเขาเนี่ยจะเป็นบังโคลนหลังแบบสไลด์ด้วยนะครับเวลาเปิดปิด service เครื่องเปลี่ยนกรองเนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่ารุ่นเก่าๆนะครับนี่เดี๋ยวลองให้ดูนะครับนี่สไลด์เปิดปิดได้แบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นตัวฝาที่เชื่อมกับตัวฝาเครื่องยนต์นะฮะและเวลายกทีเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องนะครับสามารถสไลด์ได้แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับนี่ดีมากนะครับ นี่ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 23.5 ขออภัย 26.5 25 นะครับตัวนี้นะครับตามแต่รถตัก4คิวครึ่งนะครับสวยๆนะครับมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์รถตักไซส์ใหญ่อย่างนี้ก็แน่นอนเป็นเกียร์ torque นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ เกียร์ torque สภาพเกียร์ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะรุ่นใหม่ๆอย่างนี้นะครับแห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีนะสายเสรินนี่ไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับลูกค้านี่พร้อมลุยพร้อมใช้แขนเขินสวยรอยร้าวรอยดำไม่มีนะจ๊ะนี่นะครับบุ้งกี่เนื้อเต็มแบบนี้เลยรอยทะลุรอยฉีกขาดไม่มีนะครับ พร้อมลุยพร้อมลุยนะครับนี่งามๆนะครับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องทั้งสองฝั่งกันลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับผมเปิดฝาขึ้นมารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่บังโคลนสไลด์ออกแบบนี้รอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับตามสายรถตักไซส์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวขนาดเครื่องของคันนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU 6D 125 นั่นเองนะครับลูกค้าครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับผม นะครับอันนี้เป็นสภาพในส่วนของฝั่งหัวฉีดของเขานะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับ ฝาก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยๆคันนี้นะครับนี่ WA 470 นะครับสวยมากนะฮะรุ่นใหม่นะครับโอเคลุยฝั่งหนึ่งบ้างอันนี้ฝั่งเทอร์โบนะครับ นะครับ แท่งคลิปทั้งสองฝั่งนะครับบอกเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มนะฮะแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดบังโคลนก่อนลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปสภาพด้านบนนะฮะไปดูในส่วนของสภาพภายในแล้วก็เดี๋ยวลองขับ test พวกเกียร์กับปั๊มของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับนี่นะครับถัดมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับก็มาสวยๆนะตัวนี้นะครับหน้าจอก็แน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ control ก็เป็น control คู่แบบนี้ตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่เลยเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับเป็น control คู่นะครับเดี๋ยวลอง test ปั๊มให้ดูนะครับนี่ นะฮะกดตัวลอยได้ชิวๆสบายๆนะครับตัวนี้นะครับนี่บอกได้เลยว่าแรงปั๊มเนี่ยนะฮะเหลือๆนะครับแรงดีพร้อมใช้งานอยู่แล้วรุ่นใหม่อย่างนี้นะครับนี่ปื๊ดป๊าดตามไม้ตามมือความนิ่มนี่บอกได้เลยว่า <laughs> feeling นี้เหมือนรถเล็กเลยนะลูกค้าครับนิ่มมากนะครับนี่ใช้แค่นิ้วผลักก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่พวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะฮะโอเคถัดมาในส่วนของเกียร์นะครับตามสายเกียร์ torque นะจะมีทั้งหมด4เกียร์ตามนี้เลยเดินหน้า4ถอยหลัง4ตามนี้เลยเดี๋ยวมาลองไล่ไปทีละเกียร์กันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเกียร์1ก่อนนะนี่1นะครับ2 3 4นะครับปื๊ดโอ้นิ่มมากนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินหน้ากันบ้างนะครับนี่1นะครับ2 3นะครับแล้วก็เกียร์4นะครับนี่ปื๊ดนะครับ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับพวกชุดพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้ติดขัดอะไรนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองลากเกียร์4ให้ดูกันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับนี่เกียร์4นะครับลากเลยนะครับปื๊ด นี่นะฮะก็แป๊บเดียวนะครับไม่ต้องรอรอบนานนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดินหน้านะครับลากเกียร์4อีกทีนึงปื๊ดนี่นะฮะโอ้โหนิ่มมากนะครับบอกเลยว่าเกียร์นี่แรงดีมากๆแล้วก็ทำงานไวดีมากๆนะครับเหยียบแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็บนชุดพวงมาลัยนะลูกค้าบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะครับ feeling เนี่ยไม่เหมือนรถใหญ่เลยนะครับด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย feeling พวงมาลัยความนิ่มเนี่ยเหมือนรถเล็กเลยนะครับลูกค้าครับขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะครับตัวนี้นะครับขับสบายแน่นอนนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว WA 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่เลยนะครับแล้วก็พวกเกียร์ปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ2ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้ถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ